ค่ะก็กลุ่มขมิ้นดีนัมเบอร์วันภายใต้แบรนด์ศาลาไทยนะคะ กลุ่มขมิ้นดีนัมเบอร์วันนะคะในภายใต้แบรนด์ศาลาไทยเราเนี่ย ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2556 นะคะปัจจุบันนี้ก็ร่วมประมาณเกือบ 10 ปีแล้วนะคะปัจจุบันนี้นะคะป้าแอ๊ก็ได้ปลูกขมิ้นเองนะคะเป็นแปลงอินทรีย์นะคะ ความโดดเด่นของขมิ้นที่นี่นะคะก็คือ ตัวที่หนึ่งเลยนะคะก็เป็นแหล่งปลูกขมิ้นที่มีปริมาณสารคอร์คิวมินอยด์สูงที่สุดในประเทศไทย สูงที่สุดในโลกทีเดียวเลยนะคะแล้วก็ความโดดเด่นตัวที่สองก็คือความเป็นออร์แกนิกค่ะ เราปลูกขมิ้นเป็นขมิ้นออร์แกนิกนะคะที่นี่ คือดั้งเดิมในป้าเนี่ยมีอาชีพเป็นพยาบาลอยู่นะคะเพราะฉะนั้นป้าก็จะรู้ว่าขมิ้นเนี่ยมีคุณสมบัติที่ช่วยในการมันเป็นยานะคะมันเป็นยาขมิ้นจะเป็นยามีคุณสมบัติในการช่วยในเรื่องของสุขภาพนะคะบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อโรคกระเพาะกรดไหลย้อนได้ดีประกอบกับในช่วงเวลานั้นป้าก็ไปเรียนแพทย์แผนไทยนะคะและป้าก็มีความสนใจในเรื่องสมุนไพรอยู่เป็นพื้นฐานนะคะก็เลยป้าก็เลยเห็นว่าขมิ้นที่สุราษฎร์ธานีโดยเฉพาะขมิ้นที่ตำบลเขาวงอำเภอบ้านตาขุนนะคะ มันเป็นขมิ้นที่มีความโดดเด่นในเรื่องที่บอกนะคะคือสารสูงแล้วก็เป็นขมิ้นที่ดีที่สุดในประเทศไทยดีที่สุดในโลกป้าแล้วก็หยิบมาทำเป็นผลิตภัณฑ์หลายๆตัวนะคะเวลานี้เราก็ กลุ่มขมิ้นดีนะคะศาลาไทยก็มีผลิตภัณฑ์อยู่ประมาณร่วม10ตัวนะคะที่เอามา นำเสนอในตลาดตอนนี้นะคะขมิ้นชันเนี่ยนะ มีประโยชน์มากนะคะวันนี้เราจะพูดไม่หมดเลยนะคะแต่สิ่งที่ป้าจะบอกก็คือขมิ้นชันนั้นช่วยระบบย่อยอาหารนะคะแล้วก็ช่วยสร้างภูมิต้านทานได้ดีนะคนที่ทานขมิ้นอยู่เป็นประจำจะไม่เป็นนิ่วถุงน้ำดีนะคะ นอกจากนั้นเราก็จะมีสบู่นะคะเป็นสินค้าที่ยอดนิยมอันดับหนึ่งนะคะ อันนี้เป็น สบู่ที่ทำจากขมิ้นชันผสมน้ำมันมะพร้าวนะคะมีคุณสมบัติในการแก้ผดแพ้ผื่นคันนะคะลดเหงื่อลดกลิ่นตัวนะคะ ที่สำคัญอีกตัวหนึ่งนะคะที่อยากจะนำมาพูดก็คือ นะคะ Yellow Root นะคะ Turmeric Face Wash ตัวนี้เป็นเจลล้างหน้าที่ผสมขมิ้นชัน นะคะคือเขาจะลดมันโดยธรรมชาตินะคะขมิ้นจะมีคุณสมบัติในการลดมัน แต่หน้าไม่แห้งนะคะอันนี้คือความโดดเด่นนะคะแล้วก็พวกนี้จะช่วยล้างสิ่งสกปรกเป็นพวกเครื่องสำอางได้หมดจดในการขั้นตอนเดียวนะคะขมิ้นผงนะคะขมิ้นตัวนี้เราตั้งใจทำขึ้นมาสำหรับคนที่ไม่อยากจะทานแคปซูลนะคะแล้วก็เอาไปทานชงน้ำดื่มนะคะเวลาเราดื่มเนี่ยนะอย่างป้าเนี่ยป้าจะดื่มน้ำขมิ้นทุกวันนะคะเช้าๆเนี่ยเพื่อเป็นการล้างหลอดอาหารนะคะล้างขมิ้นหรือทานหลังอาหารก็ดีค่ะเพราะมันจะล้างไขมัน นะคะในอาหารทุกอย่างจะมีไขมันอยู่ขมิ้นจะช่วยล้างไขมันเพราะคนที่ทานขมิ้นอยู่เป็นประจำจะไม่เป็นนิ่วถุงน้ำดีตามที่บอกไปนะคะ ขมิ้นตัวนี้ตั้งใจมาเป็นขมิ้นอเนกประสงค์1นะคะชงดื่มเป็นอาหารได้นะคะ2ไปผสมทำเป็นเครื่องสำอางขัดผิวพอกหน้าได้นะคะผลตอบรับนะคะก็คือป้าก็เดินป้าก็ไม่ได้มีความมั่นใจเลยนะคะก็มันแก้ปัญหากับคนไข้ได้จริงๆนะคะลูกค้าเนี่ยด้วยการใช้แล้วบอกต่อ ใช้แล้วบอกต่อนะคะและเรามีตลาดที่ว่าทางด้านกรมพัฒนาชุมชนและหน่วยงานต่างๆมาช่วยสนับสนุนทำให้เราไปถึงสูงสุดที่เมืองทองนะคะ และอย่างนั้นก็หลังจากนั้นเราก็มีลูกค้าตามซื้อตลอดมานะคะเรามียอดขายที่แม้กระทั่งว่าเราไม่ได้ออกงานเลยในช่วงโควิดนี้นะคะแต่เราก็มียอดขายต่อเนื่องนะคะทำให้องค์กรเราสามารถเดินได้นะคะเราไม่ได้หยุดเลยนะคะเราไม่ได้หยุดนิ่งเลยค่ะเพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ตอบโจทย์นะคะแล้วก็มีคุณภาพที่ดีจริงๆค่ะ